สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับ จะมาแนะนำวิธีการปิด Automatic Update Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีน้องๆสอบถามนะครับว่าอยากจะปิดมันเหลือเกิน ไม่อยากให้มัน Auto Update เลยพี่ ปิดมันได้ไหม ปิดได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการปิด Automatic Update ใน Windows 11 กันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปิด Automatic Update Windows สิบเอ็ด นะครับ เริ่มต้นนะครับมีขั้นตอนการปิด สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือให้หยุดชั่วคราวก่อนนะครับ ก็กดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ จากนั้นมาที่หัวข้อ Windows Update นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้นะครับจะมีการ Pause Update ก็คือการหยุดนะครับ สูงสุดคือ ห้า ห้า week ห้า สัปดาห์นะนะครับ ตอนนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ กับอย่างหนึ่งก็คือเราจะปิดโดยผ่านเจ้าตัว Service นะครับ ก็คือใช้ปิดในส่วนของ Service ของ Windows นะครับ ก็คือให้เรากดมาที่ตัว Search ครับ พิมพ์คำว่า Service เลยครับนะครับ ตัวนี้นะครับ Services นะครับ ก็คือกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับเปิดมาตรงนี้นะครับ ให้ปิด สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ Background Intelligence นะครับ Service นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้คลิกขวาครับ แล้วกด Stop ครับ จากนั้นคลิกขวาอีกทีครับ กด Property ครับ แล้วเลือกไปที่ Disable ครับ นี่นะครับ Disable มันนะครับ ปิดมันนะครับ แล้วกดโอเค นี่ปิดเรียบร้อยนะครับ Background Intelligence นะครับ ตัวนะครับ Service นะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ ล่างสุดเนี่ยเราจะเจอคำว่า Windows Update นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้คลิกขวาครับ ถ้ามัน Start อยู่นะครับ ก็คือให้กด Stop ครับ ถ้ายังไม่ Start นะครับ ให้กดตัวในส่วนของ Property ครับ แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อ Disable ครับ Apply โอเค นี่นะครับ แล้วก็เป็นการปิดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กด Close ครับ และนี่ก็คือขั้นตอนในการปิด Automatic Update บน Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้นะครับสำหรับคนที่ต้องการปิด Automatic Update นะ สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ